ทุกคนครับ ทุกคนลองเดาซิว่าคลิปนี้เราอยู่กันใน map อะไรครับผม ใช่แล้วนี่ก็คือ map Find the Marker but better วู้ฮู้ จะดีกว่าเหมือนกับชื่อหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แล้วตรงนี้มี marker violent เก็บมาเลยครับผม marker ความรุนแรงครับทุกคน ตรงนั้นบ้านสปอนบ๊อบนี่นะสปอนบ๊อบสปอนบ๊อบสปอนบ๊อบในบ้านมีสปอนบ๊อบหรือว่าแพลงก์ตอนหรือว่าแพทริกสควิดวอร์ดเปิดประตูให้หน่อย เราเข้าไปในบ้านไม่ได้ครับผมประตูล็อกแต่ผมว่าข้างบนจะต้องมี marker อย่างแน่นอนเลย หลอกผมไม่ได้หลอกมีหรือเปล่าซูมหน้าจอเข้ามาดูใกล้ๆ เห็นหัวก็เขียวแบบนี้ใครกันนะ marker แน่นอน ชัวร์ปั๊บกระโดดขึ้นมา โดดไม่ได้ผมติด เราอาจจะต้องเหยียบตรงนี้ก่อนจากนั้นก็กระโดดขึ้นมาตรงนี้วู้ฮู้นี่ก็คือ marker ถุงเงินครับผม แต่เราไม่สามารถเก็บได้ครับทุกคนเหรียญตาไม่ขึ้น อาจจะเป็นโมเดลสวยงามเฉยๆนะครับ ตรงนี้หลังบ้านเมื่อกี้เห็นเหลืองๆใช่ไหมสปอนบ๊อบหรือเปล่าไม่ใช่นี่ก็คือ marker เลมอนครับเก็บไม่ได้อีกแล้วนะครับผมเป็นโมเดลประกอบฉากสวยงามเฉยๆนะครับทุกคน oh my god ตรงนี้มีต้นซากุระด้วย map ก็สวยมากมีเอฟเฟกต์ด้วยทุกคนดูสิวู้ map สวยมากๆเลยครับผม นี่ก็อีกหนึ่งด้ามครับ เก็บได้หรือเปล่า ไม่ได้เหมือนกันครับผมมีด้ามไหนเก็บได้บ้างเนี่ย <laughs> มีแต่ marker สวยงามนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะลองไปดูตรงนี้ดูนะครับ นี่ผมว่าด้ามนี้เก็บได้แน่นอนเลยครับทุกคนเพราะว่าเขามีทางให้เรา obby เราจะต้องขึ้นไปด้านบนตรงนี้นะครับไต่เสาขึ้นมา oh my god ทำไมมันถี่ขนาดนี้ครับเนี่ยเราจะต้องกระโดดไปนะครับ ทุกคนไม่น่าจะมีวิธีอื่นครับตรงนี้ เขาบอกเราว่าอะไรเนี่ย The pain doesn't stop เจ็บไม่หยุดฉุดไม่อยู่ครับผมมันจะยากสักแค่ไหนกันเชียว obby แค่นี้บอกได้คำเดียวว่า easy เปิด shift lock มาจากนั้นก็กระโดดไปครับผมโดดมาผมว่าเราไปเก็บ marker ด้ามอื่นกันก่อนดีกว่านี่ไงมาเก็บด้ามนี้กันก่อนครับผมไต่เสาขึ้นไปใหม่จากนั้นก็กระโดดขึ้นมาบนแบงค์นะครับทุกคนครับโอเค โดดมา เก็บเลย marker ด้ามนี้คือ เก็บไม่ได้ครับผมเป็นเอฟเฟกต์ประกอบฉากอีกแล้วนะครับผม <laughs> ทำไมเยอะจังเลยด้านในมีไหมนี่ไง marker lucky วู้ฮู้ด้ามนี้เก็บได้ครับผมโอ้โหเงินเยอะแยะมากมาย อยากได้แบบนี้จังเลย โอเคทุกคนครับผม ตรงนี้มีฟอปป้าด้วย แล้วทำไมน้องฟอปป้านอนหงายท้องแอ่งแมงแบบนี้เนี่ย เราสามารถผลักน้องได้นะครับผมว่าน้องเนี่ยน่าจะอยู่ผิดตำแหน่งนะครับผม เอาน้องมาอยู่นี้ดูดีกว่าเยอะเลยครับผมแกงน้องอีกแล้วเรา แล้วเมื่อสักครู่นี้ครับตรงนี้เขาบอกเราว่าด้านในไม่มีอะไรได้โปรดเหยียบเข้าไป ไม่เชื่อครับผมเห็นม่วงๆแบบนี้โอ้โห marker ดำเบลเลอร์เลยครับ แต่เราไม่สามารถเก็บได้นะครับผมเป็นโมเดลประกอบฉากอีกแล้ว ตรงนี้ไปได้หรือเปล่า อาจจะเป็นประตูมิติไม่ได้ครับผมจินตนาการไปเรื่อยเลยผมชอบฉากเขามากอ่ะเขาทำแบบออกมาได้ดีมากๆนะครับทุกคนดูสิเขาเก็บรายละเอียดแบบว่าดีจริง ๆ แล้วตรงนี้กระโดดเก็บได้ไหมไม่ได้ครับผมเขาหลอกเราอีกแล้วครับทุกคนด้านหลังสีเหลืองตรงนี้จะ stop ได้หรือเปล่า เก็บได้เปล่าไม่ได้ครับ แต่บนต้นไม้ผมว่าจะต้องมีแน่นอนเลยครับผมนี่คือ marker ต้นไม้ยักษ์นี่ไง มีทางให้เราขึ้นไปเพราะฉะนั้นไต่ขึ้นไปเลยเราก็จะเจอกับ marker วู้ฮู้ได้ไหมเอ่ยได้ด้วย marker เลโก้ครับผมและทุกคนอยากรู้ไหมบนท้องฟ้ามีอะไรครับบนท้องฟ้ามี marker paper ยักษ์โอ้โหดามมาเลยนะครับแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะขึ้นไปเก็บยังไงเนี่ยสูงซะขนาดนั้นโอเคครับผมเราไปหาตอนนี้เจอแล้วอยู่หลังร้านตรงนี้ได้หรือเปล่าเดี๋ยวเลื่อนได้ตรงนี้ ปึ๊บเลื่อนมาโอเค very good ไม่เจออะไรเลยครับผมเรามาตรงนี้กันดีกว่า marker ไม่ครับในพุ่มหญ้ามีไหมนี่ไงเจอแล้ว <laughs> แต่ว่าเก็บไม่ได้ อุตส่าห์ดันน้องฟอปป้าไปแอบไว้ตรงนี้เข้ามาในบ้านไหมครับผมเจอกันดี marker วู้ฮู้ เก็บไม่ได้ครับผมสวัสดีผมชื่อดีมและผมจะบอกว่าคุณควรกด subscribe ให้ช่อง cee zaa ด้วย now วู้ฮู้ดีมน่ารักจังเลยไม่ใช่เขาไม่ได้เขียนบอกว่าอย่างนี้เอาละครับทุกคนเราลองมาดูหลังบ้านใหม่ครับเจอแล้วไม่ครับวู้ฮู้เราก็จะได้แคบบี้ marker แล้วตรงนี้นี่คืออะไรเนี่ยเดี๋ยว <laughs> สัตว์โลกน่ารักทำไมมันเยอะขนาดนี้เนี่ย Mountain for Baby เราก็เป็น baby เหมือนกันนะครับผม Baby Mingle หน่อยขอขึ้นมาดูด้านบนหน่อยเจอแล้วนี่ก็คือ Baby Marker วู้ฮู้ได้มาอีกหนึ่งดาวโอ้ยเราทำของก็พังหมดเลย <laughs> แล้วตรงนี้ฝูงฟอปป้า marker วู้ ได้มาอีกหนึ่งด้ามแล้วครับผมนี่ภูเขาของจริงมันจะต้องเป็นแบบนี้ลูกเบ้อเร่อเลยแล้วตรงนี้มีหรือเปล่านะตรงนี้ไม่มีมีทางขึ้นเฉยๆนะครับเราจะลองขึ้นไปดูนะครับผมว่าด้านบนจะมี marker หรือเปล่าครับทุกคนได้มาอีกหนึ่งเหรียญตาแล้วนะครับผมเราไม่เจอ marker ข้างบนตรงนี้แต่เราได้เหรียญตาโอเค ลงมาครับผมไปหากันต่อครับทุกคนตึกนี้มันคุ้นๆนะทุกคนว่าคุ้นๆไหมครับมันเหมือน map อะไรนะเอ๊นึกไม่ออกเลยก็มาดูด้านในนี่ก็คือ marker ไอศครีมฉันจะกินไอศครีมโอริโอ เราเก็บไม่ได้นะครับผมเป็นโมเดลประกอบฉากเฉยๆครับ marker ด้ามนี้ขึ้นมาดูชั้น2เลยมีหรือเปล่าไม่มีงั้นก็ไปชั้นถัดไปเลยนะครับผมชั้น3นี่ไง marker เอ็กซ์เตอร์แน่นอนวู้ฮู้ทีวี marker ไปชั้น4ต่อเลยครับผมชั้น4มีไหมชั้น4ไม่มีงั้นต่อไปก็เป็นฉันรักเธอเทียบและนี่ดำๆคืออะไรไม่ใช่ขี้ใช่ไหมอันนี้คือก้อนอะไรไม่รู้นะครับผมเหมือนจะเป็นขี้ใครมาขี้เรี่ยราดแถวนี้เนี่ยไม่ใช่แล้วนี่เป็นเหมือนกับลูกแก้วนะครับผมโอเคชั้นถัดมาเป็นชั้นที่6โอ้ อยู่กันเป็นครอบครัวเลยนี่ก็คือเบน marker ครับทุกคนแต่ว่าเราเก็บไม่ได้นะครับผมเป็นโมเดลประกอบสวยๆเฉยๆนะครับตรงนี้โอเคน่าจะหมดแล้วนะครับบริเวณในตึกตรงนี้เพราะฉะนั้นโดดลงตึกมาเราไปหากันต่อนะครับผมตรงนี้เราเก็บไปแล้วหรือยังตรงนี้น่าจะเก็บไปแล้วโอเคเบคอนเก็บไปแล้วนะครับผมบนภูเขาเก็บไปแล้วเฮ้ยตรงนี้มีทุกคนเห็นไหมนี่ไงมีแสงเหลืองๆอยู่นี้เราจะต้องกระโดดขึ้นมาดู จากนั้นก็กระโดดตรงนี้ไปโดดฮึบไม่ได้อะโดดแล้วทะลุเราอาจจะต้องปีนต้นไม้นะครับ ชับปิดาปิดูฉันจะพาไปดูไปปีนดูต้นไม้กันพอเราขึ้นมาได้จากนั้นก็กระโดดมาตรงนี้เราก็ วัดไม่ได้อะไรเลยครับผมเพราะฉะนั้นลงมาตรงนี้ผมเห็นแล้วหลังต้นซากุระตรงนี้มี marker หนึ่งด้ามนี่ก็คือ marker ไม่ได้เหมือนกันครับผมเป็นโมเดลประกอบฉากสวยๆเฉยๆนะครับมี marker ด้ามไหนเก็บได้จริงๆบ้างไหมเนี่ยแล้วตรงนี้อย่าเข้าไปด้านในโอ้โห God marker โคตรใหญ่ marker ด้ามนี้ดูปีกเขาสิสวยมากครับผมทุกคนเก็บเลยเก็บเลยเก็บไม่ได้ครับผมลุงงี้เชื่อเขาดีกว่าไม่น่าเข้ามาเลยอย่างน้อยเราก็ได้เห็น marker พระเจ้าแล้วนะครับผมใหญ่มากครับทุกคนครับและรูปตรงนี้มันเกี่ยวอะไรกับ marker ด้ามนี้เนี่ยออกมาครับเราจะไปหากันต่อครับผมตรงนี้มีรอยเลือดติดด้วยอ่ะ help ใครต้องการความช่วยเหลือนี่หรือเปล่า marker ลิงตรงนี้เก็บไม่ได้ครับผม Secret Monkey Already Gentleman น้องริงถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ชายผมไม่รู้เหมือนกันว่าน้องริงนั้นเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายนะครับแต่ที่รู้ๆเราจะต้องเก็บ marker ให้ได้มากกว่านี้ครับผมลองไปทางนี้กันบ้างนะครับทุกคน โอ้สควิดวอร์ดใช่ไหมเนี่ยนี่คือบ้านของสควิดวอร์ดนะครับผมและนี่ก็คือโท marker นะครับเก็บได้หรือเปล่านะเอ๊เก็บไม่ได้เอ้ยเก็บได้วู้ฮู้โท marker และนี่ก็คือบ้านสควิดวอร์ดเข้าไปด้านในได้ไหมไม่ได้อะทุกคนเราติดนะครับผมตรงนี้มีพีระมิดอียิปต์อยู่กับตรงนี้คืออะไรอะนี่คืออะไรครับทุกคนใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยนี่ก็คืออะไรไม่รู้นะครับผมเป็นเหมือนเสาอะไรสักอย่างนะครับด้านบนมี marker ปะเนี่ยลองกระโดดขึ้นมาดูตรงนี้นี่คือ marker ของเล่น Roblox น่ารักมากเลยแต่เราเก็บไม่ได้นะครับผมไม่ได้เหรียญตานะตรงนี้และตรงนี้คือใคร พี่เขาคือใครครับผมเก็บได้หรือเปล่าไม่ได้ <laughs> พี่เขาคือเทพเจ้าอียิปต์นะครับผมน่ารักมากมีมนี้เฮ้ยนี่มันฐานทัพลับของแพลงก์ตอนนี่นาใช่ไหมเข้าไม่ได้ครับทุกคนด้านบนมีหรือเปล่านะ marker ซูมหน้าจอออกมาดูกว้างๆนะครับจะได้เห็นชัดๆไม่มีครับทุกคนครับมีแค่ปล่องไฟนะครับผมแล้วตรงนี้มีเสาอะไรด้วยก็ไม่รู้เราจะต้องลองขึ้นมาดูไต่เสาขึ้นไปบนตึกผมว่าบนตึกจะต้องมีอย่างแน่นอนครับโอเคถอยหลังออกมาโดดขึ้นไปใหม่เราจะต้อง obby ขึ้นไปนะครับโดดมาโดดมาโดดมาตรงนี้โดดขึ้นไปโดดขึ้นไปใกล้ถึงหรือยังอีกนิดนึงโดดมาตรงนี้จากนั้นก็โดดมาตรงนี้ไต่เสาขึ้นไปแล้วเราก็จะถึงแล้ววู้ฮู้มีไหมเอ่ยนี่ไงเห็นแล้วนี่ก็คือ marker อะไรเก็บเลยเราก็จะได้ ไม่ได้อะไรเลย <laughs> อุตส่าห์ปีนขึ้นมาแล้วทำไมหน้าตาเราเป็นงี้เนี่ย
Nope.
เกิดอะไรขึ้นกับตัวละครผมเนี่ย หน้าเราหายไปไหนอะทุกคนหรือว่าเป็นเพราะว่าเรามาเหยียบตรงนี้มีความเป็นไปได้สูงนะครับโอเค ไปดูกันต่อครับ Coming soon นี่คืออะไรแดงๆเหยียบแล้ว warp ไหม warp หรือเปล่าไม่ warp ครับผมแล้วตรงนี้เก็บก็ไม่ได้นะครับเหมือนจะเก็บได้ไม่ใช่ marker ครับผมเป็นโมเดลประกอบฉากสวยๆเฉยๆนะครับแต่ว่าตรงนี้ผมว่าได้แน่นอนครับทุกคนครับบนบ้านไม้ครับตรงนี้ไปเก็บกันครับผมจำได้ว่าเรายังไม่ได้ขึ้นไปบนบ้านตรงนี้เลยนะครับนี่ไงผมเห็นทางขึ้นแล้วนะครับผมเป็นเสาล่องหนแต่ว่าเสามานอนแอ้งแม้งอยู่เงี้ยทำไมเป็นเงี้ยผมทำเหรอ <laughs> เดี๋ยว ทำไมเสามานอนอยู่งี้วะผมทำทำไมผมจำไม่เห็นได้เราจะต้องใช้วิธีอื่นขึ้นไปแล้วล่ะครับโดยการเหยียบป้ายตรงนี้จากนั้นก็กระโดดขึ้นมาไม่ได้ครับผมอีกนิดเดียวเท่านั้นลองเปิด shift lock ดูสิเปิด shift lock อาจจะกระโดดถึงก็เป็นได้ครับเฮ้ยโดดไม่ถึงอยู่ดีอะทุกคนทำไงดีล่ะงานเข้าจริงๆแล้วครับผมถ้าเราขึ้นลูกศรตรงนี้แล้วก็กระโดดขึ้นบนร่มถึงไหมลองดูก่อนนะครับผมเผื่อจะได้ครับเพราะว่าเสามันนอนอยู่อ่ะไม่ได้อ่ะเราต้องพึ่งเสาโดดไม่ได้ครับผมมันทะลุอ่ะทุกคนไม่มีวิธีอื่นแล้วนะครับโอเคไม่เป็นไร marker ด้ามนี้ติดไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับรอครับผมไว้รออัปเดตหน้าเราค่อยเข้ามาเก็บใหม่นะครับตรงนี้มี shop ด้วยทุกคนลองมาดูซิว่ามี marker หรือเปล่ามี marker อยู่ด้วย Buy my stuff นี่ก็คือ marker เบคอนเก็บได้ไหมเอ่ยไม่ได้ทำไมของที่นายขายน่ารักจังเลยพวกมีเบคอนมีตุ๊กตาหมาป่าตุ๊กตาหมูอูดอูดและนี่ก็คือฟอปป้าครับผมฟอปป้าเขาขายอะไรเนี่ยเดี๋ยวขอดูสิ <laughs> ฟอปป้าขายอาหารสัตว์มีกัญชาแมวด้วยนี่ไง น้องน่ารักมากครับผมฟอปป้าส่วนนี้ก็คือโชมิกโชมิกขายฮอทดอกทุกคนยังจำโชมิกได้อยู่ใช่ไหมครับเอ๊ะโซนิกเหรอใช่นี่คือ marker โซนิกเก็บเลยเก็บเลยเก็บไม่ได้อะทุกคน marker โซนิกเขานอนอยู่นี้นะครับผมแอบอยู่หลังป้ายเก็บไม่ได้ครับผม This is not a marker นี่ไม่ใช่ marker ทุกคนผมเห็นอะไรไม่รู้ทุกคนเห็นใช่ไหมครับด้านหน้าเราอะส้มๆแดงๆตรงนี้มันคืออะไรลองวิ่งไปดูนะครับผมเผื่อจะเป็น marker ครับผู้พัฒนาเขาอาจจะซ่อนไว้เป็น Easter egg นะครับผม
A few moments later.
เห็นหัวเหลืองๆมาแต่ไกลไม่ใช่สปอนบ๊อบ marker แน่นอน marker น้องเป็ดนี่ไงวู้ฮู้ ได้แล้วเก็บมาเลยนี่ได้แล้วว้าวคุณเดินมาทางนี้เพื่อเป็ดง่อยตัวนี้นี่เหรอใช่แล้วครับผมเดินมาทางนี้เพื่อเป็ดโง่ๆตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นแล้วเราก็ได้รับเหรียญตาลับแล้ววู้ฮู้ ทุกคนครับผมว่าจะต้องมีอีกอย่างแน่นอนเลยครับผมตรงนี้ทุกคนถ้าเรากระโดดลงไปทุกคนว่าได้ไหมครับลองดูครับผมโดดลงไป แล้วเราก็จะได้ตายครับ
まさか。
ชัดเลยสัญลักษณ์โจโจ้มาไงวะเนี่ยตอน Awakening นะครับผมแล้วป้ายตรงนี้คืออะไร RIP เขาเมาแล้วครับใครคนนี้เหรอเหลือรองเท้าคู่เดียวนะครับผมกับใบหน้าแสดงว่าเขาได้สู่ขิตไปแล้วนะครับผมเราเหลือ marker อยู่2ด้ามนะครับทุกคนครับมี marker obby ด้ามนี้กับ marker ที่อยู่บนหลังคาใหม่ครับตรงนี้นะครับผมไว้เดี๋ยวรอบหน้าเราค่อยมาเก็บกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับแต่ก่อนจะจากกันไปนั้นทุกคนอย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะครับและวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับบายก่อนไปต้องลอง obby ดูอีกสักครั้งหนึ่งเพื่อ